นี่เป็นการ test นะครับว่า จะดีหรือเปล่านะฮะ อุ้ย โอ้มอนเต็มเลยนะครับ ผมไม่ยุ่งด้วยครับ จะมาเล่นชิวๆก่อนนะครับหนึ่งตาการฟาร์ม กระสุนหมด ต้องเปลี่ยนปืนออก นะครับ โอเค ใช้นี้แล้วกัน Let's go ไม่รู้ว่าเสียงดีหรือยังนะครับ หรือว่าเสียงยังเป็นเหมือนเดิมผมก็ไม่อาจทราบได้ โอ้ยิงค่อนข้างรวนนะครับปืนนี้ ยาก แต่ก็ว่าก็เล่นยากอยู่ดีครับเพราะมันไม่ใช่ลูกซองของเรานี่ลูกซองพระเจ้านะครับของเรา กระสุนดอกเกลือ จริงใช้ปืนนี้ก็ได้นะครับมอนไม่ค่อยเยอะเท่าเดี๋ยวไม่ใช่ละ จะบอกว่ามอนไม่ค่อยเยอะนะครับจริงเยอะมากๆเลยนะครับในจุดนี้ ผมเล่นค่อนข้างลำบากนะเพราะผมต้องวางเล่นนะครับไม่งั้นเสียงมันจะเพี้ยนนั่นเอง รู้เสียงมันเพี้ยนอยู่แล้ว นะครับเสียงก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับเอาละครับเข้าสู่ช่วงฟาร์มอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็จะยืน แอคอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อให้มอนมาแล้วก็ฟาร์มชิวๆนะครับ โอ้ my god แรดน้อยหอยสังโอ้ย แล้วก็วิ่งเก็บเงินนิดๆหน่อยๆครับผมเอาไปทำทุน โอ้ปวดแขน นี่นะครับผม นี่ชิลนี่คือการฟาร์มของเกมนี้นั่นเองนะฮะ เสียงดังไปหรือเปล่าเอ่ยลดอีกหน่อยละกัน นะฮะ ปัดโถฟาร์มยังไม่ถึงไหนเลยนะครับก็ประมาณนี้นะของกัน โหมด easy ไป ให้คนได้ยินเสียงน้ำนะขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่า ผมแบบว่ายังไงมันเป็นพัดลมไอเย็นนะครับผม ซึ่งตอนนี้มันกำลังทำการ ดูดน้ำอยู่นั่นเอง ทำไมคำพูดแปลกๆพยายามใส่ใจนะครับนี่ครับผมโอ้ปืนนี้ก็ไหวอยู่นะครับไอ้ที่จริงถ้าเราอัพให้มันตันๆนะครับ นี่โอ้โห ก็ไหวอยู่นะ เครื่องร้อนนะครับผมเลยต้องเปิดพัดลม ไอเย็นนะครับ ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว ไหวอยู่ไหวอยู่ทำไปเล่นไป แต่ปืนต้องรักษาระยะนะครับเนี่ย ลูกซองครับมันกว่าเรียบร้อย ทุกอย่างจะง่ายขึ้นนะครับเมื่อคุณมีลูกซองอ่ะโอ้ติดบัก นี่เห็นไหมครับ ลูกซองมีดูดเลือดด้วยครับโอ้โหชิว มีเสียงรบกวนอะไรประการใดขออภัยล่วงหน้าครับ ผมได้จะพูดตั้งแต่ต้นคลิปก่อนนะ อ่ะ ไปชิว โอ้ my god ค่อนข้างที่จะมาเยอะแล้วนะครับเราต้องรีบเห็นแล้ว อือหือ ไอ้เหี้ย โอ้ยขอ อุ้ยคำหยาบนะครับขออภัย ปากบอกมาเยอะนะครับแต่ก็ยังไหวอยู่ แน่นอนแล้วเรามีซองเทพนะครับ นี่ไปชิวๆขอเงินหน่อย นะฮะ 1,700 ชิวๆโอเคมายืนใกล้ๆรถแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าเพื่อมันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับเลยได้ขี่รถหนีเลยทีเดียว โอ้ โอ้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  เริ่มเยอะนะครับ ยิงกันตั้งแต่แบบ ตอนเช้าตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะครับโอ้โหยิงข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว นี่ฮะหลบแบบ professional เนี่ยโอ้โห ฟาร์มเพลินหนีละไม่อยู่ เพน สกอก 89,000 เองเลยทำไมน้อยจัง การฟาร์มผมก็ประมาณนี้นะที่ผมมีเงินหมื่นกว่าเนี่ยนะครับก็คือผมก็ฟาร์มแบบนี้นะครับผม ก็แบบ ฟาร์มที่เลยว่าด่านสองด่านก็ฟาร์มแบบยาวๆเลยนะครับผม และนี้ก็เป็นการฟาร์มเบื้องต้นนะครับส่วนแพ็คเริ่มต้นที่คนเล่นคนเปิดนะครับก็คือ กดไปที่รูปกล่องครับ นี่ฮะ แพ็ค 7,000 บาทนะครับควรเปิดเป็นอย่างยิ่งนะครับผม เหมือนว่าจะพูดไปแล้วในคลิป ที่แล้วนะครับแต่แบบว่ากว่า จะไม่ได้ยินนะครับผมโอเคมาเปิดในแพ็คนี้ต่อ นะครับ เปิดไปเลยครับผม หาเงินได้มาเปิดครับบอกเลยชีวิตของคุณจะดีนะครับนี่ เริ่มเกลือนั่นเองนะฮะ <laughs> เหมือนว่าแพ็คจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมก็ แต่มันช่วยเราได้นะครับช่วงต้นเกม มีโดนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ